หนังสือได้เอาหยิบหนังสือขึ้นมา เปิดหน้าการเรียนของเราในวันนี้นะคะว่าวันนี้คุณจะตอบกันได้ถูกไหมนะคะใน้เรื่องราวของเรา
โอ จดอะไรเยอะแยะเนี่ยบีม
วันนี้จะบอกว่าเราจะให้พวกคุณเล่าถึงคุณสมบัติเซตสินค้าน้องม.5 เซตพี่ม.6 และก็เซตจบม.ปลายจะปิดท้ายด้วยงานกลุ่มของเราคุณจะต้องอธิบายเซตว่าใช้งานอย่างไรคู่กันแล้วมันดียังไงแถมวันนี้เรามีสติกเกอร์น่ารักน่ารักนะคะในทุกเซตบอกเลยว่านี่คือครั้งแรกที่เราแจกคูปองลด 10% อย่างจำนวนจำกัดค่ะ แถมแต่ละเซตนะคะของเราตอนนี้เหลือไม่เยอะแล้วนะคะนี่นะคะอะไรนะครับอยากสลับกันไหมอยากสลับของไหม
หมายถึงว่าของตอนนี้มันสลับกันหรือเปล่า
ได้
โอเค
เดี๋ยวคุณครูแบบว่าคุณครูแบบว่าจะ
มีใครเอามายัดใส่ใต้โต๊ะบ้าง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อันนี้ของผมอยู่นี่
อุ้ย
อะไรครับ
เพื่อนๆทุกคน
งั้นเริ่มที่คนแรกอย่าลืมนะคะเรามีคูปอง 10% ในไลฟ์ของเราด้วยจำนวนจำกัดตอนนี้ต้องรีบกดแล้วนะคะเอาเป็นว่าวันนี้แฟนๆขาเซตแรกของเราเจลล้างหน้าสูตรไม่มีฟองมันดียังไงพิว
เจลล้างหน้าสูตรไม่มีฟองเนี่ยผมบอกว่าเฮ้ย เจลล้างหน้าสูตรไม่มีฟองเนี่ยคือทุกคนอาจจะคิดว่าถ้ามีฟองมันสะอาดใช่ไหมครับแต่ว่า
ครับ
พอล้างออกมาแล้วหน้าแห้งอะไรเงี้ยมันสะอาดแต่ว่าไม่มีฟองเนี่ยมันจะช่วยอะไร
ครับ อุ้ยสมจริงไหมเพื่อน
แป๊บนึงอ่านหนังสือแป๊บ
เลคเชอร์เลยที่เราเลคเชอร์ไว้เราเขียนไว้ว่าไง
ถ้าใช้ อ๋อผมและเชื่อไว้ผมจดไว้ว่าใช้แล้วหน้ามันจะไม่แห้งไม่ตึง ใช่มันจะไม่เอี๊ยด
นะฮะเรื่องของค่า pH มันเป็นยังไงบ้าง
ค่า pH เนี่ยแป๊บนึงนะฮะ
เลยนักเรียน
แป๊บนึงครับ
นะฮะในของค่า pH ผลิตภัณฑ์ล้างหน้าเนี่ยควรมีความเป็นแบบกลางๆถูกไหม
กลางใช่ครับ เพราะว่าถ้าสมมุติมันค่า pH มากไปเนี่ยมันใช้แล้วหน้าแห้งแต่ว่า
ใช่
ความจริงมันไม่ดีนะที่หน้าเอี๊ยด
อันนี้นักเรียนเตรียมจดตามคุณครูนะคะแล้วก็คนที่อยู่ทางบ้านจดตามคุณครูเลยจะบอกว่าความเชื่อแบบว่าในการแบบล้างหน้าแล้วผิวต้องเอียดเนี่ยคือความจริงไม่ดีนะเพราะว่าประจุไฟฟ้าเนี่ยเวลามันเอียดใช่ไหมมันก็จะเกิดประจุไฟฟ้าได้สิ่งสกปรกที่มีประจุไฟฟ้าตรงข้ามกันมันก็จะมีการดึงดูดทำให้หน้าเราเนี่ยอาจจะแบบมีสารตกค้างแล้วมีสิ่งสกปรกก็ถือว่าหน้าเอียดนี่ไม่ใช่แบบสะอาดนะจ๊ะมันทำให้หน้าแห้งแล้วก็ไม่ดีค่า
ได้ฮะ
pH ควรจะเป็นกลางที่สุดนะ จดเดี๋ยวตอบปลายภาคจดไว้จดไว้จดไว้ว่า นะ เดี๋ยวแบบใครตอบไม่ได้ในปลายภาคคุณไม่ได้คะแนนนะจ๊ะอ่ะข้อต่อไปเซตที่ม.6 บ้างตอนนี้อยู่ที่ตะกร้าของเราตะกร้าที่3นะคะตะกร้าที่3มาฟังดีๆว่าเซตที่ม.6
ครับ
ของเราเป็นอย่างไรอ่ะน้องคอปเปอร์พูดสิเซตที่ม.6
ครับ
เป็นยังไง
อธิบายเซตที่ม.6นะครับก็จะมี2ตัวนะก็คือเจลล้างหน้าแล้วก็เซรั่มนะครับผม
ยังไงครับ
อ่า
อุ้ย เรียกว่าอ่านมาตั้งแต่เมื่อคืนทำการบ้าน
อ๋อ ตัวเจลล้างหน้าเนี่ยก็คือ
ครับ
Smooth E
อ่า
Smooth E Acne Pro On Control Liquid Cleanser นะ
ครับ
ตัวเนี้ยนะครับของครีมอะครีมเนี่ยจะช่วยแบบเรื่องสิวที่ป้องกันสิวที่ยังไม่เกิด แต่ว่าอันเนี้ย
อ่า
ป้องกันสมมติมีสิวบุกมาแล้วที่หน้าเรา
เอาที่หน้าแล้ว
ถูกแล้ว
ผมแนะนำเลยว่าใช้ได้ใช้ดี แล้วก็มีส่วนผสมนะของ ceramide
อ่า
ต่อไปตัวที่สองนะก็คือตัวเซรั่มนะครับมีชื่อว่า
ครับ
Smooth E Acne
อ่า เอานักเรียนเปิดได้เลยนักเรียนเปิดได้เลยแบบว่าเราอุตส่าห์เลคเชอร์มากับคุณครูขนาดนี้แล้ว
ใช่ฮะใช่ฮะ
นี่นะคะนักเรียนของเรา ไหนในเซตของเราเป็นยังไงครับลูก นักเรียนเราเก่ง
Smooth E Acne Pro On Control Serum นะนี่ตัวนี้นะครับบอกเลยเป็นเซรั่มรับรองได้ครับแล้วก็ง่ายในการทาแต่ว่าเขามีค่า
ครับ ครับ
PHA
เฮ้ย
PHA เนี่ยทุกคนอาจจะสงสัยว่าคืออะไรแต่สำหรับคนที่สมมติกลัวว่าแบบแพ้ง่าย
อืม
บอกเลยว่าเขามีวิตามินแพ้ช่วยได้
อ่
อ่า
คือลดไขมันนะครับบอกเลยป้องกัน
า อ่า
แล้วก็ได้นี้
อุ้ยอันนี้คืออะไรครับ
สติ๊กเกอร์หมา
สติ๊กเกอร์น่ารั
อ่า
ก น้องหมาพี่แม
ไหนฮะไหนผมดูหน่อย
วของคุณมีไหมของคุณมีไหม
มีฮะ
ของ Peemwasu นะคะจะอยู่ที่ตะกร้าที่4นะคะมูลค่า700 บาทนะคะส่วนของคอปเปอร์นะคะอยู่ที่ตะกร้าที่3มูลค่าเท่าไหร่นะครับ
1,000 บาทครับ
เย้ ต่อมาเป็นเซตตกม.ปลายตะกร้านี้พวกคุณต้องช่วยกันแล้วล่ะว่าแบบเซตตกม.ปลายคือยังไงเป็นงานกลุ่มอันนี้เป็นงานกลุ่มนี่ เซตตกม.ปลายอ๋อนักเรียน นักเรียนเลคเชอร์อยู่นะคะนักเรียนเลคเชอร์อยู่นะคะนี่อย่าลืมนะคะโค้ดส่วนลดของเรานะคะลด 10% ทั้ง3เซตหมดเรียบร้อยแล้วค่ะ คือขออนุญาตบอก พี่พีพี่คอปเปอร์
ครับผม
ปกตินี่คือครั้งแรกนะที่เราแบบจัดอะไรแบบนี้นี่คือครั้งแรกเราคือครั้งแรกและขอบคุณนักเรียนทุกคนมากๆเลยตอนนี้ ติดหมดแล้วในคูปองแต่ในตะกร้าของเรายังสามารถซื้อต่อได้กรุณาซื้อเพราะว่าเรามีสติกเกอร์น่ารักมีสติกเกอร์พี่หมาน้องแมวน้องหมาพี่แมวนะอย่างนี้นะจ๊ะ
น่ารักมาก
นี่เมื่อกี้เป็นเด็กม.5 พี่ม.6 พอจบม.ปลายมันก็ต้องดูแลตัวเองมากขึ้นมันจะเป็นยังไงพี่วัตโต
พอจบมปลาย
พอจบม.ปลายไงมันก็ต้องเข้ามหาลัย
โอ้มปลายเข้ามหาลัยฮะ
มันต้องดูแลตัวเองเนาะ
ใช่ฮะ มี ดูไหม ไม่หนังสือมัน
เรียกว่ามันมี step การใช้นะ
เป็น step การใช้ใช่
อ่า
ใช่คือแบ่งวิธี
ไหม
step เป็น3 step ด้วยกันนะครับผมวิธีแรกคือป้องกัน
นี่ ยังไงเอ่ย
นี่นะก็นี่ฮะสองตัวนี้ก็คือของ Copper
อ่าฮะ
คือเซตเนี้ยเรียกว่าจะได้สองอันนี้เหมือนกันแล้วก็
อ๋อก็คือใช้รวมของคุณสองคน
ใช่ครับ
อ๋อเด็กม.5 กับพี่ม.6 ก็รวมกันอย่างนี้ได้เลย
ใช่ครับแล้วก็นี่ตัวนี้ก็เป็นตัวของ
อ่า
ก็คือลดเรื่องกลิ่นเหมือนกันนะแต่ว่าก็ตามที่เราบอกไปเมื่อกี้ครับว่าเราใส่ยังไงใช่ครับ
ครับ ในเรื่องของคุณสมบัติแฟนๆคะเพื่อนๆคะน้องๆคะนักเรียนคะบอกเลยว่าอยากจะให้ทุกคนนะคะลองศึกษาแล้วก็ลองใช้เดี๋ยวเราเนี่ยจะบอกแบบคุณสมบัติไปเรื่อยๆจะบอกว่าคลาสเรียนวันนี้เรามีประโยชน์มากเพราะคุณและเชอร์ที่เกียรติอยู่ตรงนี้นะคะเอาเป็นว่าตอนนี้ตะกร้าเปิดอยู่อย่าลืมนะคะมีตะกร้าเปิดอยู่เอาเป็นว่าพอเราดูแลหน้ากันเสร็จแล้วจะคลาสไหน เราก็เต็มที่คลาสต่อไปเอาคลาสพละศึกษาไปเลยดีกว่านี่ อ่ะ เพื่อนร่วมห้องเคลียร์เก้าอี้แล้วก็เราเอาอุปกรณ์ให้ดีกว่าระหว่างนี้นะคะ บอกเลยว่าเรายังมีเซตปัดฉิวนะคะเรายังมีเซตปัดฉิวที่เราเนี่ยยังแบบทุกคนรอคอยมากๆตอนนี้ยังไม่เปิดตะกร้าแต่ถ้าเปิดตะกร้าเมื่อไหร่ฉันจะให้สัญญาณเตรียมตัวกดได้เลยบอกเลยว่าเซตปัดฉิวที่ทุกคนรอคอยมาช่วงไหนต้องรีบกด เอาเป็นว่าในช่วงต่อไป คลาสพละศึกษา มาดูกันสิว่าแบบโหหน้าใสแบบนี้เราไม่กลัวสิวแล้วว่าเราจะ activity กันแค่ไหนขอเชิญทั้งสองคนยืนด้านในค่ะมา
มาฮะ
อ๋อ เอาเป็นว่าคลาสนี้ง่ายเลยเล่นรอบเดียวอ่ะพี่เปอร์ขยับตรงนี้นะคะพี่เปอร์ขยับตรงนี้
น้องๆอยู่ไหน
น้องอยู่ตรงนั้นนะคะ
ได้ครับได้
อันนี้ใส่หมวกก่อนนิดนึงใส่หมวกค่ะ สวมได้เลยสวมได้เลย
ผมได้เลยฮะ
เลย ห่วงไปด้วย และคุณมีสิทธิ์ที่จะหลบหลีกเพื่อนได้แต่อย่าลืมว่าอีกมือหนึ่งคุณก็ต้องโยนใส่เพื่อนด้วย
ได้
เล่นพร้อมกันรอบเดียวเลยนะคะเดี๋ยวให้คุณครูพละศึกษาครูพละ
มา
โอ้ครูพละสวัสดีค่ะ
มา
ครูพละศึกษา
ด้วย
ครูเราดูนะหัวนะ ครูพละเราครูพละจะเป็นประมาณนี้นะคะครูพละนะฮะ ครูพละศึกษานะคะครูพละสนุก
ดูโหดครับแต่ว่าช่วยได้ฮะเรื่องผมอะไรเงี้ย ช่วยแบบ
ครูพละดู
ช่วยจัดได้ฮะ
อันนี้คือถ้าเป็นคุณครูพละจริงๆคิดว่าคุณบีคิดว่าสอนวิชาศาสตร์อะไร
แบบ
ลำมวย วอลเลย์บอลตะกร้อหรืออะไรดี
คือทำผมแล้วนะฮะครูมาแล้ว
เนาะคุณครูทำผมนะคะคุณครูทำผมอยู่นะคะเดี๋ยวดูเลยความจริงตัดนี้ฉันว่าสนุกอ่ะ
ครูครับเส้นหายไปแล้ว
ครู บีมด้วยครูอ่ะครูอย่าลำเอียงดิ
สองเส้นเบี้ยวๆหายไปแล้ว
นี่ เราครูกำลังสงสัยกันใช่ไหมว่าครูหน้าตาเป็นไงนี่ครูพละค่ะ นะคะครู
เขินแย่
อะไรนะ ครูเขินนะคะครูตบมือก่อนครูตบมือบ๊ายบาย เอาเป็นว่าคุณพร้อมนะแต่ว่าจับได้แต่ต้องหลบเพื่อนด้วย อย่าออกไปนอกแอเรียวงกลมตรงนี้นะคะคิดว่ามีวงกลมอยู่ที่ขา
ได้ครับ
ขยับได้แค่คนละหนึ่งครึ่งก้าวเท่านั้นโอเค หากพร้อมแล้วมีลูกปิงปองอยู่คนละ20ลูกถ้าพร้อมแล้ว3 2 1โยนค่ะหลบได้โยนเลยหลบด้วยหลบเพื่อนด้วยอย่าให้เพื่อนหลบ อย่าลืมนะระ อยู่ที่ลูกนะอย่าวิ่งนะอย่าวิ่งนะอยู่ที่นะอยู่ที่นะยกไว้ เออ
เฮ้ยอะไรต้องทำอย่างเงี้ยผมไงอ่ะ
ไม่ทำอะไรเมื่อกี้
มันจะไม่เสร็จนะวันนี้มันจะไม่เสร็จ
ห้ามเอาคืนห้ามเอาคืนห้ามอยู่
ไม่แต่ว่านี้หล่นลงพื้นนะ
ได้แค่20ลูกได้แค่ 20ลูกนะ
โอเคนะ ผมว่า
เอาไงไม่ต้องหลบ
ไม่
เออ
ไม่หลบ
ทีนี้ไง
เก่ง
เออ เออ
โอเค
เอาก็อย่างนี้ก็มี
ไหนไหน
แล้วทุกคนเลย
อย่าดูเพลินนะฮะตอนนี้นะฮะตะกร้าของเรายังสามารถกดได้นะดูอยู่ตะกร้าของเราดูได้อยู่นะฮะ
โอ้ยอย่าลง มันจะลงแล้วไงหลบทำไมอ่ะ
หมดแล้ว
หลบได้อยู่นะ
ผมยังไม่หมดครับ
พี่เปิ้ลหมดแล้วอ่ะพี่เปิ้ลหมดแล้วอ่ะ
ผมหาดิ
จะลงไหมจะลงสักลูกไหมได้คะแนน
หาดิ
และตอนนี้
ไม่ลงครับ
คุณได้กันไป0คะแนน เอาอย่างนี้ ดิฉันให้อีกคนละลูกแบบห้ามหลบใครได้ได้เลย
ผมคุณครับผมว่ายืนอย่างนี้ได้ไหมหมายถึงว่าปลาทีละคนเลยอ่ะ
ยืนเลย อาปาทีละคนนะ
คุณเริ่มก่อนเลย
วัดคุณเริ่ม
แต่ห้ามหลบนะคุณต้องยืนตรงๆนะคุณต้องยืนตรงๆนะ
ขอร้องเลย
คุณจะยอมให้พี่ไหม
ได้ครับ
ห้ามหลบนะเปอร์ อุ้ย โอกาสได้1คะแนนอยู่ที่คุณ
มีบังคับแป้นด้วยเหรอ ไม่มันจะทำได้ไงอ่ะ
ถ้าคุณได้คะแนนเลย1คะแนนเปอร์
ไม่ไงแป้นอยู่นี่
และตอนนี้0คะแนน ขออนุญาตสรุปคะแนนก่อนนะคะตอนนี้นะคะทีมยังได้2คะแนนอยู่เปอร์0คะแนนค่ะ เอาเป็นว่าคลาสต่อไปหลังจากเราเรียนกีฬาเสร็จเรียบร้อยแล้วมีเหงื่อออกเราก็ต้องแบบให้นักเรียนนะคะไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าแป๊บหนึ่งเพราะในคลาสต่อไปจะเป็นคลาสวิทยาศาสตร์ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวให้คุณเปลี่ยนเสื้อผ้าด้านหลังก่อนนะคะอาบน้ำอาบท่าให้เรียบร้อยเชิญค่ะพี่เตอร์นี่ค่ะ
ได้ครับ ครับ
เดี๋ยวแฟนๆอยู่กับสไปซ์นะคะในช่วงเวลาแบบนี้นะคะอย่าลืมว่าเรามีแฮชแท็กเล่นด้วยกันนะคะติดแฮชแท็กได้เลยตอนนี้เทรนด์ Twitter เป็นยังไงบ้างแล้วอัปเดตไปได้เลยนะเป็นยังไงบ้างคนดูเท่าไหร่ ผ้าถุงผ้าพี่แมวใช่ไหมแล้วก็แป้งตลับพับกระจกเป็นของน้องพี่หมา ใครที่อยากได้ตะกร้ามาเมื่อไหร่เดี๋ยวเราจะให้คุณกดนะคะเราจะให้คุณกดมีของแบบสมนาคุณเยอะจริงๆเอาเป็นว่าในคลาสต่อไปที่เราบอกคือคลาสวิทยาศาสตร์มาดูกันสิว่าการหาค่า pH ด้วยตัวเองเนี่ยน้องๆจะทำได้แค่ไหนบอกเลยว่าหลังจากนี้น้องเดินออกมาจะเปลี่ยนลุคไปเป็นแบบ hot nerd คนใส่ชุดแบบจุดๆจะหล่อแค่ไหนจะพร้อมแค่ไหนขอเสียงปรบมือนะคะขอเสียงอนุญาตปรบมือต้อนรับ ห้องวิทยาศาสตร์ที่มาสู่คอปเปอร์ นักวิทยาศาสตร์ หล่อมากใส่ชุดกาวแล้วหล่อง่ายเชิญยืนดีอันนี้เป็นแท่นในการปฏิบัติการของเราในวันนี้นะฮะอันนี้มีชื่อทางวิทยาศาสตร์ไหมคะคุณพิมวสุ เป็นด็อกเตอร์อะไรดีคะ
ด็อกเตอร์
ด็อกเตอร์
เพื่อนเพื่อนอยากให้ชื่ออะไรนะ
ด็อกเตอร์มาลามาลาเล่
ผมคิดไม่ทันครับ พี่ทีมด็อกเตอร์ทีมครับ
ด็อกเตอร์พีแล้วคุณเป็น มีผู้ช่วยศาสตราจารย์อะไรอย่างเงี้ย
ผู้ช่วย อันนี้
เป็นอะไรครับ
คุณเป็น head ดีกว่าเรื่องวิทยาศาสตร์ผมเป็นรองๆครับ
อ๋อวันนี้เกมของเราง่ายมากๆเราจะให้คุณตรวจหาค่า pH นะฮะ บอกเลยว่าหลังจากเล่นเกมเสร็จเกมนี้ง่ายสุดคือเราจะมาหาความเป็นกรดเป็นด่างของสมูทตี้ของเรานะฮะโดยเรามีบีกเกอร์อยู่ตรงนี้อยู่ข้างหน้าคุณตอนนี้ให้คุณหยดคนละ3หยดลงบีกเกอร์ค่ะนี่หยดนี่ตรงนี้นะจ๊ะอันนี้นะจ๊ะผลิตภัณฑ์ของเราผลิตภัณฑ์ของเรา
นี่นะจ๊ะ
ไม่ หยดนี้หยดไป
อ๋อ ผมแปลกตาเลยอันเนี้ยไม่เคยเจอ
นะคนละ3หยดนี่ วิ
อุ้ยสี่ห้าหยดหกหยดหกหยดเจ็ดหยด
นะฮะโดยทีนี้คุณทีมคุณได้คะแนนมากกว่าเพื่อนเกมนี้จะเป็นการตวงน้ำลงบีกเกอร์
น้ำลงบีกเกอร์
โดยเรามีอุปกรณ์ด้านหน้าคุณมีสิทธิ์เลือกให้ตัวเองและคุณมีสิทธิ์เลือกให้คอปเปอร์ นั่นหมายความว่าคุณจะมีโอกาสชนะเกมนี้หากคุณเลือกของให้เพื่อนได้ แต่คุณจะแกล้งหรือไม่แกล้งก็ได้ไง คุณจะเลือกอุปกรณ์อะไรในการตวงน้ำมาลงบีกเกอร์
ตวงน้ำลงบีกเกอร์หมายถึงว่าเอาน้ำในนี้ใส่ในนี้ใช่ไหม
ใช่ครับคุณจะเลือกอะไรให้ตัวเองเป็นอุปกรณ์ในการตวง
นี่ไงฮะใส่นี้
โอ้
เลือก
ได้และคุณจะเลือกอะไรให้คอปเปอร์
หลอดนะ
อุ้ย
เพื่อนเพื่อนนี่หลายทีแล้วเพื่อน
ถ้าอยากได้ก็เอาอ้อนเพื่อนหน่อย เอ้ย
อ๋อหลอดนี้
ให้เพื่อนได้ไหม
มันแค่ใหญ่ขึ้นดูดเหมือนกันนะ
ให้เพื่อนได้ไหมล่ะให้เพื่อนได้ไหมโอเค
เอาจริงป่ะถ้าเอาดีๆอ่ะผมว่าช้อนดีกว่า
เอาวิธีการ spoil เพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนหน่อย
เอาเลยเหรอเอาเลย
ตรงนี้เรามีค่าวัดนะคะให้พวกคุณทำให้ได้อยู่ที่ขีด25ใครได้เร็วที่สุดคนนั้นเป็นผู้ชนะไป
หมายถึงว่าเอาแป๊บนึงนะ
น้ำ
ไม่ค่อยได้ทำเท่าไหร่ ต้องเอาน้ำใส่
เนี่ยใส่นี้ให้ได้ 25โอเคนะ
25โอเคฮะ ครับ
อย่าขาดอย่าเกินนะพ่อ
ไม่เกินแล้วฮะ
อุ้ย
เข้าใจ
โอ้ยอย่างนี้ก็คือเธอทำได้เธอเก่งม อยู่แล้ว
25ใช่ไหมครับ
ได้ค่ะถ้าพร้อมแล้วแฟนๆเอาใจช่วยน้องๆทั้งสองคนขออนุญาตขยับเข้าตามไป ค่ะพร้อมแล้ว3 2 1เริ่มค่ะจับเวลาไปเร็วค่ะ เฮ้ย ได้อยู่นะ ตัวลูกตัว
ทำไมมันดูจะเร็วกว่านะ
แต่พีมได้อยู่นะพีมได้อยู่นะพีมได้แล้วพีมได้แล้ว
ถูกแล้วฮะถูกแล้วถูกแล้ว
ยังอีกนิดนึงอีกนิดนึงเวลาแบบค่าของตัวเส้นต้องอยู่ที่ฟองน้ำค่ะนะคะ
อะไร อ๋อนี่เลยฮะได้แล้วฮะ
โอเค และไปต่อคุณต้องเอากระดาษลิตมัสจุ่มจุ่มเอากระดาษลิตมัส
ฝั่งนี้ใช่ไหมฮะ
ได้จุ่มจุ่มลงไปนะคะคนก่อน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  และต่อมาคุณเอากระดาษลิตมัสจุ่มแล้วเปลี่ยนสีเป็นค่าอะไรกด กลางหรือเบสคุณต้องบอกให้ได้นะคะ
ฮะ
จะเป็นค่าไหน
กลางหรือเบสคืออะไรอ่ะ
คุณต้องบอกสีเร็ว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 มันมีสีอยู่มันมีสีอยู่ โอเคโอเคเอาขึ้นมาเอาขึ้นมา หนูทำไม
เพื่อนเพื่อน
คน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  นี่อยู่ในเลเซอร์อยู่ในเลเซอร์อยู่ในเลเซอร์ อยู่ในจุ่ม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 อยู่ใน
เดี๋ยวครับผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันคืออะไรอ่ะ
เทียบสีก่อนเทียบสี สีอะไรสีอะไรสีอะไร สีอะไร มีค่าเป็นอะไรมีค่าเป็นอะไรกดกับ
กดครับกด
สีดูสี หนู
ไม่ได้แกล้งนะผมไม่รู้เรื่องจริง
มันเป็นสีอะไรบ้างไหนลองทำให้สีอ่ะ ไหนมีสีอะไรบ้าง
เดี๋ยว
มีค่าเป็น
กลาง เดี๋ยว คือ มันต้องดูตรงไหนฮะ
ดูตรงที่มันเปลี่ยนสี นี่เป็นสีอะไรครับ
มันมีที่มันอยู่ตรงไปไง
ก็เทียบตรงนี้ใช่ไหมตรงนี้ตรงนี้เทียบตรงนี้ค่า
ม่วงเหลือง
ก็เป็น ถูกต้อง
เป็นกลางแต่ว่าคนนี้ไม่เป็นกลาง
ก็จะบอกว่า Smooth E ของเรามีค่า pH เป็นกลางแม้ว่าพวกเราจะลำเอียงแต่ค่าของ Smooth E เป็นกลางมากๆจะบอกว่าความเป็นกลางของ Smooth E เนี่ยคือมีเรียกว่าแบบมีประโยชน์แล้วก็มีคุณสมบัตินะคะคือจะทำให้เป็นค่าที่เหมาะสมที่สุดของผิวรักษาสมดุลนะคะผิวหน้าแล้วก็ ทำให้ผิวแข็งแรงค่ะ
คือผมรู้อยู่แล้วว่ามีค่าเป็นกลางแต่ว่าคือผมดูวันนี้ไม่เป็นไง
อันนี้ก็คือสอนเล่นอันนี้เล่นเป็นแบบคริสต์มาส
มา
เอาไว้แบบทดสอบความเป็นกรดเป็นกลางเบส
อันนี้จริงใช่ไหม
อันนี้จริง เราเป็นนักวิทยาศาสตร์ไงเราเป็นนักวิทยาศาสตร์
ใส่ชุดนักวิทยาศาสตร์อยู่
มีแบบใส่ชุดกาวใส่ชุดกาวเอาเป็นว่า คอปเปอร์ชนะต้องเฮดังๆนะ อันนี้เป็นกฎกับเบสเพราะว่า
กดกับเบียดเพราะว่าอะไรไม่เป็น
มึงนักวิทยาศาสตร์แต่ไม่เป็นไรเพราะคะแนนทั้งหมดตอนนี้2-1 คะแนนพี่ประตูชนะไป คุณมีบทลงโทษให้กับเพื่อนเอาเป็นว่าขออนุญาตนำบทลงโทษนะคะมาให้กับเพื่อนนิดนึงแต่ก่อนหน้านี้คุณมายืนกับดิฉันตรงนี้มาสรุปคะแนนกันตรงนี้อีกหนึ่งรอบนะคะ
ครับ
คุณสองคนรู้สึกยังไงบ้างที่วันนี้ผู้ชนะเป็นทีมวัสดุของเรา
ครับก็ โอเคครับที่ทีมชนะครับแต่ว่าก็อยากชนะ
แล้ววันนี้เราต้องลงโทษเพื่อนของเราวันนี้คุณจะออกปราณีมีเมตตาไหม
ปกติเลยผมต้องบอกว่าพื้นฐานผมเป็นคนอย่างนั้นนะ
เขาเป็นคนใจดี
เป็นคนปานี เมตตากับคน
เป็นคนเอ็นดูคน
ต้องดูว่ากฎบอกว่าอะไรครับ
กฎของเราที่ผมเนี่ยบอกตรงนี้เลยเราจะมีบทลงโทษคือการที่คุณจะต้องจับคอปเปอร์แต่งตัวคนสอบตก ไปห้องเราชุดการตรงนี้ แต่ก่อนอื่นต้องแบบถอดชุดกาวก่อนถอดชุดกาวก่อน อุ้ยหล่อมาก หล่อมา
ไม่ใครแล้ว
ก หล่อมากคุณมีโอกาสในการแต่งตัวให้กับเพื่อนอย่างไรก็ได้คุณแต่งได้เลยนี่
อ๋อได้เลยใช่ไหมฮะ
แต่งได้เลย
โอ้โหสนุกเลย
จะใส่อะไรก็ได้นี่
แว่นเนี่ยต้องใส่ไหม
อุ้ยใส่ไหมใส่ไหม
ผมใส่
มีเวลาประมาณ1 นาทีในการแต่งคุณต้องรีบแต่งนะฮะอ่ะพี่วัสุจับเวลาค่ะไปค่ะ แต่งให้ด้วยแต่งด้วยสิแต่งด้วย
อะไรนะ
กลับด้านกลับด้านกลับด้านค่ะ
โอ้
อะไรอีกอะไรอีก
บอกมาเลยไม่มีแมทเอามั่วๆเลยอ่ะ
แกไม่แบบเลยนะ แฟนแคลรี่อยู่นะแฟนแฟนนะคะ ระหว่างนี้ก็เดี๋ยวตอนที่แบบลงโทษน้องพอน้องลุกเสร็จแล้วร้องเพลงน้องได้ใช่ไหม เตรียมตัวนะ เตรียมตัวนะเตรียมตัวนะ
ก็ เอาแปลกๆเอาแปลกๆหรือว่าเอาหล่อๆ อีโง่เลย ใส่ได้เหรอเนี่ย
ตบหัวเหรอ
ตัวหัวเดี๋ยวครูพละมาอีกเหรอ
คุณเวลามองอยู่
อ่ะ
เอาช่วยเพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนหน่อย
อันไหน อันไหนเราลองก่อนเราแต่งตัวก่อนเราใส่ครบชุดก่อน เดี๋ยวเขาจะใส่เรา ถือด้วยถือด้วย
ถือด้วยอ่ะถือด้วยอ่ะ
เอ
โอเคจะให้อีกหนึ่งชิ้นให้อีกหนึ่งชิ้น
อ นี่ละเอาอะไรครับเพื่อน
อะไรนะมี
ๆพี่หักด้วยเหรอ
โม อีกหนึ่งชิ้นมาเร็วมา หรือว่าแบบ mix and match หรือไม่ match
นี่
เออดี
ถุงมือแล้วกัน นะ
ได้นะ ฉันว่าน่ารัก
แต่เขาเป็นคนแพ้ให้เขาใส่เอง
เออ มีพอมีพอ
เอาไป วิ่งอะไร เพื่อนเนี่ย
เพื่อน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 จ๋า ฉันรู้แล้วนะเดี๋ยวเธอเนี่ยแล้วแบบเป็นซีนที่แบบ พี่แบบว่ายื่นคือปกติยื่นเดี๋ยวเธอก็ไป slow คลิปเมื่อกี้เธอก็ slow กันประมาณแค่3 นาที เขายื่นให้กันแค่1 วิเราไป slow ได้1 นาที เอาเป็นว่าเชิญตรงกลางนี่คุณเห็นไหม
ดูรู้กัน
เอาได้ไหม
โอเค
เดี๋ยวเราจะให้คุณเดินแบบในชุดนี้จากตรงโน้นมาอยู่ที่จุดนี้ด้วย character ของคุณนะคุณคิดว่าคุณจะเป็นพิเศษไหมเดินแบบนี้ปะ ลุคนี้เป็นลุคอะไรอ่ะ
พี่หาด้วย
ลุคนี้อธิบายแฟชั่นหน่อย
mix แต่ไม่ match นะครับผม
ได้ inspire จากอะไร
น้อยแต่มากเรียกแต่โง่
ใส่
เฮ้ยอะไรนะ
รู้จะงง
ไม่แพงแต่หรู
งงไหม
งงด้วย
เอาเป็นว่า
งงด้วย
แฟนๆเพื่อนๆที่อยู่ทางบ้านนะคะเดี๋ยวเรานะคะจะเป็นคนแบบ ส่งเสียงเชียร์น้องด้วยกันเพลงของน้องนะคะเพลงของน้องอ่ะเชิญตรงนี้เชิญตรงกลางนะคะแล้วก็เดินมาอย่างนี้นะจ๊ะ
ผมต้องทำอะไรผมต้องดู
คุณอยู่เป็นคนปรบมือนั่ง follow ไงนั่ง follow
บีฟ inner นะ inner คุณนะ inner อะไร
อ่ะเขาอยากเข้ามา อ่ะ เป็นยังไงคนเดินแบบเป็นไงกับชุดนี้
ก็ ดึงตัวเองอย่าเก่ง ควบคุมด้วยสายตา
ดี
ดึง
อ่ะถ้าพร้อมแล้วแฟนๆร้องเพลงด้วยกันนะจ๊ะท่อนฮุกนะจ๊ะ3 2 1ไป Because of You I Shine
ใจมันเบอร์รี่อะใจมันเบอร์รี่
แล้วตอนพูดนะ
เราต้องอยู่บนแล้วเดิน
ขอบคุณค่ะ เฮ้ย finale ได้ดีมากขอบคุณน้องๆทั้งสองคนเดี๋ยวขออนุญาตเก็บเสื้อผ้าแล้วก็เดี๋ยวกลับมานั่งที่โต๊ะตรงนี้ เล่นเล่นนี้ก่อนแล้วกันนะจ๊ะถอดเพื่อนนิดนึงเราถอดเองก็ได้อะนะจ๊ะเอาเป็นว่าบทลงโทษของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ อย่างที่บอกไปช่วงนี้เราขออนุญาตแบบจะเข้าสู่ช่วงพักเบรกกันมินิเกมของเราใน step ต่อไปจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันได้เลย บอกเลยว่าตอนนี้ระหว่างที่น้องๆกำลังเปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่นะจ๊ะอยู่กับดิฉันนะตรงนี้กับสปายอย่าลืมว่าตะกร้าที่เรารอคอยนั่นคือเซ็ตปัจฉิมจะมาเมื่อไหร่บอกเลยว่าใกล้มาแล้วใกล้มาแล้ว นะเสียงแล้วตอนนี้คือแบบ สื่อ อยากเป็นเพื่อนร่วมคลาสคนทางบ้านอาจจะงงว่าเฮ้ยทำอะไรกันอยู่วะ ฉันบอกเลยว่าเขาก็คือกำลังจะเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วบอกว่าเดี๋ยวจะมาแล้วหล่อมากจะหล่อมากๆจะกลับมาเป็นคนหล่อของเราจากน้องนีโม่ที่ใส่หูกระต่ายก็คือจะกลับมาเป็นเด็กหล่อของเราแล้วนะจ๊ะอย่าลืม
แหม
คือตอนเนี้ยทางบ้านอ่ะมันกล้องอยู่ที่ฉันใช่ปะ และทุกคนได้ยินเสียงแบบ ฉันก็คือทำงานไม่ได้เหมือนกัน ถ้าเธออยากรู้ว่า moment เมื่อกี้นี้เป็นยังไง ไปขอร้องเพื่อนร่วมคลาสนะ ตรงนี้ เธอทุกคนก็แชร์ moment เพื่อนได้นะจ๊ะอย่าลืมนะจ๊ะ ว่าทำไมนะเสียงของพี่สไปเป็นแบบนี้ เรากำลังพูดถึงเรื่องอะไรกันอยู่เพราะนี่คือความพิเศษจริงๆกับสมูทตี้ อ่ะเชิญนักเรียนนั่งตรงนี้เลยครับ
ครับ
เอาเป็นว่า